ตอนนี้เราจะไปตีมังกรนะผมมังกรอสุรา เราจะวิ่งไปเลยเราไม่สนใจ วิ่งไปอย่าหยุดยั้ง เพราะมังกรอสุราอยู่ข้างล่างนี้ ชีวิตเปลี่ยน เรื่องผิดชีวิตเปลี่ยนอีกแล้วกู โอเค ทางก็ช้าทางแม่งก็โอ้โห วิ่งพี่ตูนวิ่ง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 แบบพี่ตูน อุ้ยเกือบเชี่ยไอ้เหี้ยทางดีๆไม่ลงว่ะ โอเคแล้วก็นอน โอ้โห ถ่ายรูป จุดเอา โคตรเท่ โอ้โหโอ้โห เชี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหอย่างเท่ นี่อย่างเท่นี่จุ๊บจ๊บจุ๊บจ๊บ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เป็นไง You are my sunshine ตื่นมาแล้ว นอนนี้ก็ได้เหรอ น่ากลัวนะ มัน ถ่ายรูป ฟ้าผ่าด้วย นั่นมันอะไรนะ นั่นเป็น มังกือ มังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปีใครได้ลูกชายโชคดีเทนาลาซี จิ้มจูมังกรทอง โอ้โหไอ้เหี้ยอย่างเท่เลยมึง เหี้ยเหี้ยสัตว์ เหงื่อออก
ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อเมียน้อยมาจาก dark web แล้วนะครับ
เหงื่อกูออกเว้ย มังกรอะ โอ้โห มาเด้ มาเด้ มาดิ
ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อเมียน้อยมาจาก dark web แล้วนะครับ
เออ
ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อเมียน้อยมาจาก dark web แล้วนะครับ
เมื่อกี้แค่อันนี้เฉยๆ ทดลองว่ามันจะโหดแค่ไหน เออไอ้เหี้ยฝีมือกูตกไปรวบมากเลยนะ โอ้โห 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 เฮ้ยเฮ้ย
ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อเมียน้อยมาจาก dark web แล้วนะครับ
อะ โอเค ไม่โดน
ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อเมียน้อยมาจาก dark web แล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อเมียน้อยมาจาก dark web แล้วนะครับ
โอ้โห เกือบแล้ว มันหลบ มันหลบ
ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อเมียน้อยมาจาก dark web แล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อเมียน้อยมาจาก dark web แล้วนะครับ
เกือบ
ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อเมียน้อยมาจาก dark web แล้วนะครับ
โอ้โห เฉย
ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อเมียน้อยมาจาก dark web แล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อเมียน้อยมาจาก dark web แล้วนะครับ
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อเมียน้อยมาจาก dark web แล้วนะครับ
อือหือ
ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อเมียน้อยมาจาก dark web แล้วนะครับ
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อเมียน้อยมาจาก dark web แล้วนะครับ
โอ้โห กันละกันละกันละ
ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อเมียน้อยมาจาก dark web แล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อเมียน้อยมาจาก dark web แล้วนะครับ
ตาย แดกยาโชว์ ไอสัตว์ ให้ผมเงียบ เพราะอะไรนะ ผมกินก่อนด้วย เหนื่อย <sighs> คนเหนื่อยเลย ไปต่อ โอเคท่านผู้ชม เราจะไปสู้บอสต่อเลยให้จบเกมไปเลยก่อนยากชิบหาย ผมไม่ยากหรอกแต่ผมมันอาจจะพลาดไปหรืออาจจะตีเบาเกินไปไงไม่เป็นไร ไม่ได้โอ้โหไม่ได้เพิ่งกลับมาเล่นแค่ไม่กี่เดือนเองเห็นคลิปไปด้วยลิงนะบัลลันนั่นแหละผมกลับมาเล่นนะ นั่นแหละ คือเปิดประเด็นในการที่กูมาตีกับบอสเลย เฮ้ยเฮียนายิ้ม แล้วตรงนี้จะมีลานบาร์ นั่นไง
เป็นแฟนนะกูมา มาวันกูถั่ว
แล้วกูแป๊บ เองหรือ
Stand before the Elden Ring to become Elden Lord. What a sad state of affairs. I commend your spirit, but alas, none shall take the throne. Queen Marika has high hopes for us, but we continue to struggle. Unto eternity.
ไอ้น้อง ไอ้น้อง ตีไปเลย มิมิก ไม่ใช่มิมิก ไปเลย ไปเลย
เป็นแฟนนะกูมา มาวันกูถั่ว
เฟี้ยวอะ มังกรกูไปดิ มังกรโคโดโมกู เอาไปครับ ผมให้คารุดี ยังไงซะผู้บุมมองก็ไม่มีวันทำเป็นราชาหรือดึงได้แน่นอน กูเป็นได้ ถ้ากูมีเพื่อนช่วย อือฮึ ไป ตัวอะไร บอกข้าเถิด นั่นคือราชาองค์กร ก็ฟรี ใช่วะ โอ้โห
It's been
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
a long while,
หมอกกด
Morgott.
ลงมาไง เอา
Long and hard didst thou fight, tarnished warrior, spurned by the grace of gold.
เจ้า ต่อสู้ได้ดียิ่งนัก
Be assured the Elden Ring resteth close at hand.
มาดิ Come on come on man what's up ตุ๊ด ตุ๊ด มึงสักกี่น้ำเชียวมึงอะ
Alas, I am returned.
มาเถอะก็มาเถอะครับ โอ้โห
To be granted audience once more.
กลับมาเพื่อเห็นมันอีกครั้งเห็นอะไร โอ้โห ฮาคิราชัน เหม็นชิบหาย
Upon my name as Godfrey, the first Elden Lord.
ในนามแห่ง ก็อดฟรี ถ้ามึงให้กูตรงหน้านี่กูเคืองนะ
Like this, biatch.
เฮ้ย เฮ้ยคืออยู่หน้าทำไมเนี่ย
Skibidi toilet, skibidi.
โอ้โห โอ้โห ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาไป เอาไป โอ้เชิดฮึบปุ๊บ โอเคเฟส2ดีนะโดนครั้งเดียว ทันแน่
That will be all.
พอได้แล้ว
Thou didst me good service,
เจ้า ทำได้ดีมากเซอร์เอสเอ้ย
Sirrah.
เซอร์ ไอเซอร์ ทำอะไรวะ เออ เสือมึงตายอ่ะ ตูม เออมือเปล่าอ่ะจะสู้กับคนมีดาบ
I've given thee
เลิกพิธีรีตองกันได้แล้ว
courtesy enough.
เธอต้องเป็นกูคนเดียวที่ต้องมาตีพวกมึงนะ กูยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ ขอโทษ กูขอโทษ แล้วกูไม่เล่นละขอโทษ
Now I fight as Hoarah Loux.
นับตั้งแต่บัดนี้ไปข้าคือโฮลา ลู
Warrior!
เจ้านักรบ เฮ้ย เนี่ยกูอยู่ไหนไว้เนี่ย ไปตีมัน เฮ้ย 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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนั้นแหละทุลาลูนะมึงอะ ผู้มองเอ๋ยพลังเช่นนั้นนี้แหละคือพลังของราชา พลังราชาเนี่ยราชาสองสามคนเนี่ย <laughs> ขอบคุณครับ ทำนี้ทำ quest พวกเธอเสร็จแล้ว ต่อไปก็ เดี๋ยว ก่อนที่จะรู้นะครับหากติดเพลิงข้างจะบรรเทาอาการได้ ก็ใช้เลย ใช้เข็มของมิเคล่าเพื่อสงบเพลิงข้างใช่หรือไม่ใช่ นี่ เพลิงข้างมันก็หายไปแล้ว แล้วเสร็จเราก็เป็นราชา Elden Ring อย่างสมบูรณ์แบบคือแต่งงานกับเมย์ได้กับแลนนี่จะ ถ้าแต่งงานกับมารีน่าได้ก็จะแต่ง ถ้าเธอมา DLC อะนะ เราจะไปกันต่อเลย ไปกัน มั้งนะ ไป บิสมิลลาฮิรรอฮีม โอ้ อยู่โอ
เสียโป้เสียกำมะลอนี่ เงินกูได้ทับพ่อมึงตาย
my sunshine why only sunshine when you happy อ้าวเฮียไม่ใช่เหรอ มาเลยครับไอ้เฮียมือ ตายเป็นตายรอบเนี้ย เดี๋ยวกูจะอยู่ all my sunshine โอ้ โอ้โห โอ้ดิซาดิซาจิอา ดิซาจิอา ดิซา ดิซา หุ่นเธอสวยไปแล้วเนี่ย ลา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 ชอบใส่ใจนั้นนายมองเหตุการณ์ก็ที่สี่ถ้าหากยืนยันจะไปรู้ไหมละแม้ได้กันว่าที่วันชายชาตรีเที่ยติงอ่ะ เอาเธอนี่ ใช่ครับผม
와, 씨발!
ก็ไม่
와, 개 족같 은 씨발 새끼 야!
ใช่ลาดกรหรอกไอ้พี่ลาดกรนี่หว่า ใครว่าลืมแล้วว่ะ ก็ฟรีไม่ใช่ โอ้โห โอ้โหเฮียโดนเต็มเต็ม โอ้โห มาเลยครับลาดากงลาดากรอะลาดากงลาดากรอะ เอ้ยโอ้โห เฮ้ยไม่มีกูไม่มีกูอย่าทำอะไรไม่มีกู มาดิมาดิมาดิ สวัสดีครับ ก็มาเลยครับไม่ในหวั่นเกรงใคร ข้าคือ My power the dark side โอเคเพื่อนเกิดจะสั้นจะต่อยนั่งแหล่นั่งดอเดี๋ยวกันเดี๋ยวจะเพราะเพื่อนนั้นอีเกิดเทโน ไม่ใช่ไม่ใช่ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าจะแค่ไหนเห็นหนทางสู้คำมีคำอ่อนโยนคำมีคำอ่อนใจให้เธอจะไปตีโบให้กันเสมอฮักคนบ้านเฮา เฮินนอ คนบ้านเดียวกัน You are my sunshine วันนี้ดีดวันนี้กินของเย็นๆมาแล้วกินข้าวเรียบร้อยแล้ว กูดีดขึ้นแล้ว
ให้เธอขี่กวางแล้วลอยขึ้นไปบนพระจันทร์
กี่ยกกับมึงอะ ฮะไอ้หนอน มาดิ มาดิ โอ้โห โอ้โหเกือบแล้วกู ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้โหช่วย เอออย่าเผากูอย่าเผากู โอ้ย โอ้โห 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 เฮ้ย เป็นกูจริงๆด้วย โอ้โหชิบหายจะตายแล้ว แตก ลาก่อนครับ ลาก่อนครับลาก่อน I am T บอสอย่างเงี้ยสู้ง่าย แต่มังกร สู้ยาก เพราะผมเกลียดมังกร <laughs> กดพอไง เราจะอะไรดีระหว่างเราเป็นราชา Elden Ring กับ อัญเชิญแลนนี่ เราจะแต่งงานกับแลนนี่ดีไหมหรือจะเป็นราชาแห่ง Elden Ring ตามคำบรรยายคำของเมลีน่า นั่นหัวหน้าเมลีน่า เราอ่ะก็จะเป็นเพื่อนกันได้ถ้าเราไม่แต่งงานกัน เราขอเป็นแลนนี่นะ ถ้า DLC เธอยังอยู่ ขอเจอกันอีกทีนะเธอจะเกลียดเราก็ตามแต่เรายังรักเธอนะเมน่า ขอให้เธอมาเจอเราที่ DLC นักใหม่นะถ้าเธอยังอยู่รอดนะ ขอให้เธอรอดเถอะ ขอให้เราเจอเธออีกนะเราขอไปกับแลนนี่ก่อนนะ ผมมาแล้วครับ ท่านอาจารย์ไม่ใช่ แลนนี่ ถ่ายรูปไป แลนนี่ เธอช่างหอมเหลือเกิน
The battle is over, I see.
ง่ายชิบหาย ถ้าคุณได้เสียงเพลงก็ไม่ต้องห่วงพ่อผมเปิดเพลง นั่นแหละ ตุ๊กตายาง <laughs> ไอ้เหี้ยเสียหมดไอ้สัตว์แลนนี่ด้วยกูละ นมหายไปไหนอะ อเมริกา
I do solemnly swear to every living being and every living soul. Now cometh the age of the stars. A 1,000-year voyage under the wisdom of the moon. Here beginneth the chill night that encompasses all, reaching the great beyond.
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้สวย
Into fear, doubt, and loneliness, as the path stretcheth into darkness.
เฮ้ย ลูกทำเหี้ยอะไร ไม่ได้เปลี่ยนหัวเยอะ โอ้ ว่าไงครับ อ้าวถ่ายรูป รูปนี้สวย เป็นโดจินได้ <laughs>
Well then, shall we?
ยกมือเดียวพอละมั้งสี่มือก็โอ้โห
My fair consort eternal.
กูมีวันตายนะ กูเป็นผู้มัวหมองเฮ้ย กูเป็นคน มึงเป็นตุ๊กตา จบ ไม่มี achievement โอ้ โอ้ยครับ กับเกม Elden Ring ครั้งนี้ครับ ไม่ต้องห่วง ผมเหลือ quest เลซันเดอร์ เลซันเดอร์จะเป็น quest ปกติ เดินไปสู้กับเลซันเดอร์ ชายที่กล้าหาญ เราจะไปกัน แต่จะเป็นห่วงมันจะเป็นคลิปที่สั้นที่สุด คือ1นาทีหรือ2นาทีในการสู้กับเลซันเดอร์ แล้วไปหาน้อง ไห นะครับ เพราะไปเจอกันครับกับเกม Elden Ring Goodbye